377600 377600 ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่40 407126 407126 ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่ 755 949 755
ยังรางวัลที่ห้าแม่นบ่
ห้าก็ออกไปแล้ว
949
ผลการออก รางวัล
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ 42
นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น
249030 249030 ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่43 870519 870519 ออกรางวัลที่สี่
สลากกินแบ่งรัฐบาล
44 804105 804105 ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่45 469942 469942 ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่46 423483 423483 ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่47 350883 350883 ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่48 004427 004427
1 กุมภาพันธ์
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่49 811271 811271 ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่50ครั้งสุดท้าย 736797 736797
รางวัลที่ 4 ออกไปครบแล้ว 50 รางวัลนะคะ รางวัลที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 และที่ 5 ออกไปครบแล้วนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัว 2 ครั้งรางวัลเลขท้าย
ครบแล้วตัวนี้
3 ตัว 2 ครั้ง
พ่อใหญ่
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 1 ครั้งและรางวัลที่
มา
1 นะคะ ด้วยอุปกรณ์ออกรางวัลนนทรี 1 ค่ะ โดยวิธีการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันนะคะ เราจึงเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้าค่ะสำหรับรางวัลพิเศษสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข 3 หลักนะคะจะออกเป็นลำดับสุดท้ายค่ะ การออกรางวัลด้วยวิธีนี้นะคะ ผู้ทำการออกรางวัลจะเป็นกรรมการออกรางวัลทั้งหมดค่ะ โดยท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงจับหมายเลขกรรมการขึ้นมา 6 ท่านนะคะ ว่ากรรมการท่านใดจะได้เป็นผู้ออกรางวัลค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะหมายเลขกรรมการทั้ง 9 ท่านนะคะได้ บรรจุอยู่ในภาชนะทรงกลมแล้วค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาครั้งละ1หมายเลขนะคะกรรมการท่านแรกค่ะได้แก่กรรมการหมายเลข1ค่ะคุณเจนวิทย์มุสิกรัตน์ค่ะรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายงานบัญชีและการเงินบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนค่ะ กรรมการท่านที่2ได้แก่กรรมการหมายเลข4ค่ะ ผู้แทนภาคประชาชนนะคะคุณรังสิมาวงบางชวดค่ะข้าราชการบำนาญค่ะ กรรมการท่านที่3ค่ะได้แก่กรรมการหมายเลข2ค่ะ ดร.นำโชคโสมาภากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการนวัตกรรมแห่งชาติสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนค่ะกรรมการท่านที่4ได้แก่กรรมการหมายเลข6ค่ะ ผู้แทนกระทรวงการคลังค่ะคุณสิริวัลอินไทยวงศ์นะคะผู้อำนวยการสำนักบริหารทรัพยากรบุคคลสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังค่ะ กรรมการท่านที่5ค่ะได้แก่กรรมการหมายเลข8ค่ะ ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะคะคุณธนรสขันธสรเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษส่วนงานนิติการสำนักงานสอบสวนและนิติการค่ะและกรรมการท่านสุดท้ายนะคะได้แก่กรรมการหมายเลข7ค่ะ ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะคุณโสพลพิมพ์ปราโมทผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบโครงการขนาดใหญ่ค่ะ เมื่อได้กรรมการออกรางวัลครบแล้วนะคะต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบบัตรหมายเลข1ถึงหมายเลข6ให้กรรมการออกรางวัลท่านละ1หมายเลขค่ะเพื่อติดบัตรไว้ที่บริเวณอกเสื้อด้านซ้ายนะคะจากนั้นก็จะขึ้นไปยืนประจำอุปกรณ์ออกรางวัลตามหมายเลขที่ได้รับค่ะ การออกรางวัลในวันนี้นะคะเป็นการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล6หลักแบบใบและสลากการกุศลนะคะจำนวน78ชุดค่ะชุดละ1ล้านฉบับสลากกินแบ่งรัฐบาล6หลักแบบดิจิทัลนะคะ29ชุดชุดละ1ล้านฉบับค่ะรวมเป็น107ล้านฉบับราคาฉบับละ80บาทค่ะและสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข3หลักนะคะท่านที่ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล6หลักและสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข3หลักจะต้องชำระค่าอากรสแตมป์ในอัตรา1บาทของเงินรางวัลทุก200บาทหรือเศษของ200บาทค่ะและท่านที่ถูกรางวัลสลากการกุศลนะคะจะต้องชำระภาษีหักหน้าที่จ่ายในอัตราร้อยละ1บาทของเงินรางวัลค่ะ ขณะนี้นะคะกรรมการทั้ง6ท่านกำลังจะขึ้นไปยืนประจำอุปกรณ์ออกรางวัลตามหมายเลขที่ได้รับค่ะ จากนั้นนะคะประธานกรรมการร่วมกับเจ้าหน้าที่กลุ่มงานเก็บกู้วัตถุระเบิดสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะตรวจอุปกรณ์ที่จะใช้ในการออกรางวัลด้วยเครื่องตรวจโลหะแบบมือถือค่ะหากตรวจพบโลหะอุปกรณ์ตรวจจะส่งสัญญาณเสียงพร้อมแสดงไฟสัญญาณสีแดงค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการออกรางวัลนะคะประกอบไปด้วยภาชนะพลาสติกทรงกลมตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียวชุดละ10ตลับใช้บรรจุลูกบอลหมายเลขและลูกบอลหมายเลขที่มีหมายเลข0ถึงหมายเลข9ลูกละ1หมายเลขชุดละ10ลูกค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอความร่วมมือผู้ขายสลากไม่ขายสลากแก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีนะคะและไม่ควรให้เด็กหรือเยาวชนเข้าถึงการเสี่ยงโชคไม่ว่ารูปแบบใดค่ะรวมถึงไม่ขายสลากในสถานศึกษาหรือบริเวณใกล้เคียงค่ะ
เท่านั้นจังได้เด็ก
ขณะนี้นะคะได้ทำการตรวจสอบความเรียบร้อยของอุปกรณ์ออกรางวัลเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ต่อไปเจ้าหน้าที่ จะแสดงลูกบอลหมายเลขว่ามีหมายเลขครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ก่อนบรรจุในพลาสติกทึบแสงแบบเกลียวและใส่ลงไปในอุปกรณ์ออกรางวัลทั้ง6หลักครั้งละ1ลูกโดยเริ่มจากหมายเลข1
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะจะเปิดให้ผู้มีสิทธิ์ซื้อจองล่วงหน้าทำรายการสลากซื้องวดวันที่
จากนั้นเอง
16 กุมภาพันธ์ 2569 ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2569 ค่ะและสลากจองล่วงหน้านะคะงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2569 ค่ะ
มีทั้งบักท่านบักขามมีทั้งเขา
หมายเลขต่อไปนะคะหมายเลข 2
บอกรางวัลที่หนึ่งนี่เด้อ
ในปี 2568 สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะได้รับรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่น SOE Award ค่ะ 2 รางวัลนะคะได้แก่รางวัลการพัฒนาสู่รัฐวิสาหกิจยั่งยืนและรางวัลชมเชยประเภทรางวัลความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมดีเด่นด้านความคิดสร้างสรรค์ค่ะ
หมายเลข3
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะขอเตือนพี่น้องประชาชนระวังมิจฉาชีพนะคะแอบอ้างชื่อผู้บริหารหรือดัดแปลงภาพด้วย AI ค่ะเผยแพร่บน TikTok นะคะหลอกลวงว่ามีเลขเด็ดทั้งหมดเป็นการหลอกลวงทั้งสิ้นค่ะ
หมายเลข4
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอแจ้งข้อมูลการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล 6 หลักแบบดิจิทัลนะคะงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 ค่ะจำหน่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังจำนวน 27 ล้านฉบับค่ะมีตัวแทนจำหน่ายจำนวน 45,000 ราย
หมายเลข5
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเตือนผู้ขายสลากไม่ขายสลากแก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี และไม่ควรให้เด็กหรือเยาวชนนะคะเข้าถึงการเสี่ยงโชคไม่ว่ารูปแบบใดรวมถึงไม่ขายสลากในสถานศึกษาหรือบริเวณใกล้เคียงค่ะ
หมายเลข6
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดบริการให้คำปรึกษาสำหรับผู้มีความเสี่ยงเสพติดการซื้อสลากโดยสามารถทำแบบประเมินความเสี่ยงเบื้องต้นได้ที่เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและรับคำปรึกษาผ่านศูนย์ GLO Call Center โทร 0 2528 9999 กด 9 ในวันและเวลาทำการตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึง 15:30 น.ครับ
หมายเลข7
ขอให้ประชาชนที่จะซื้อสลากร่วมกันสังเกตสลากกินแบ่งรัฐบาล6หลักแบบใบหากมีการประทับตราโครงการจำหน่ายสลาก 80 จะต้องจำหน่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นโดยผู้ซื้อจะได้สลากใบจริงและสลากในรูปแบบดิจิทัลครับ
หมายเลข8
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้บริการจ่ายเงินรางวัล Drive to Service สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล6หลักแบบใบและแบบดิจิทัลและสลากการกุศลเปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 7:30 น.ถึง 15 น.ไม่หยุดพักเที่ยงครับ
หมายเลข9
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ผ่านเว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแอปพลิเคชัน GLO Lottery Official โดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันนี้ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
หมายเลข0เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่ครบถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้วนะคะจากนั้นจะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า และหลักที่หกเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลมจากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนภาชนะเพื่อให้ลูกยางหมายเลขคละกันค่ะ
ว่ายังไงมันได้ซักว่าซุมื้อหึ ว่าซ่อมซุมื้อมันได้ซัก
เพื่อให้ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลัก
อืม เขาบ่เบิ่งมันลงมาซุมื้อ
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้า3ตัว2ครั้ง
หาหน้าต่าง คนเบิ่ง
ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ
อืม
4,000 บาทค่ะ
อืม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3
ก็สิ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่2และหลักที่3นะคะออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1ค่ะโดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะเมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้านะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
อืม 917
917 917ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก 917
ออกไปแล้ว17 มา10 บาท
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้า 3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ
จะเลขมาอยู่ มาอยู่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่5และหลักที่6นะคะออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ
เราแซวได้บ่แซว บ่ได้แซวจักเทื่อ
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
195 มัน
195 195ไปครั้งค่ะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก195รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้งเงินรางวัลรางวัลละ
อ้าว
4,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่5และหลักที่6นะคะออกรางวัลเลขหน้าขออภัยค่ะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1ค่ะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
408
408 408ไปครั้งค่ะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก408ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลังใดนะคะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่3และหลักที่4นะคะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
041
041 041ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก041รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ
โอเค
2,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1และหลักที่4นะคะออกรางวัลเลขท้าย2ตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะหลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะคุณโสพลพิมพ์ปราโมทผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบโครงการขนาดใหญ่นะคะและหลักสิบนะคะได้แก่คุณเจนวิทย์มุสิกรัตน์ค่ะรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายงานบัญชีและการเงินบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
เริ่มใจเต้น
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่1กุมภาพันธ์พุทธศักราช2569เลขที่ออก
48
48
4 8 4 8ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่1กุมภาพันธ์พุทธศักราช2569เลขที่ออก
เสีย 48 48 อีหลีบ่ ที่เขาให้ท่าย
4 8
ที่เบียดที่เบียดมันให้ท่าย
รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย2ตัวออกไปครบแล้วค่ะ
มา เขียน 48มันก็เลยออกเป็น 58
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่1เงินรางวัลรางวัลละ6 ล้านบาท
นี่ก็ ถึง
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ
48 48 เอาถึงเด้อถึง
100,000 บาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1
ไม่เขาถือ ไม่เขาถือ
บ่มีจักคนเลย
เลขนี้มีแปดนี่
บ่มีจักคน48
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้ง6หลักตกลงที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ้ยสี่แปดมันแปดศูนย์กับอันกับห้าแปด
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการค่ะ และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง6ลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะ
เช่นรุ่นมีสี่สองแปด
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
จะมือปอก
จะมือปอกเองก็ง่าย
ปัจจุบันนะคะมีการหลอกลวงเกี่ยวกับการซื้อขายสลากมากมายค่ะเช่นอ้างว่ามีเลขหลุดจากสำนักงานหรือการหลอกลวงบอกใบ้เลขเด็ดผ่านจดหมายหลอกลวงหรือสื่อสังคมออนไลน์รวมถึงการแอบอ้างว่าสามารถจัดสรรสลากให้นำไปจำหน่ายได้นะคะหากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ศูนย์
ปอกซ้ำจะมี
JOO Call Center ค่ะโทรศัพท์ 025289999 ค่ะ
บ่มีว่ะ
สำนักงานขอเตือนประชาชนนะคะผู้ซื้อสลากใช้ความระมัดระวังใน
แต่ห้าแปด
ต้องเอา 58 นี่ล่ะเบิ่ง
การซื้อสลากผ่านช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ตู้จำหน่ายสลากอัตโนมัติหรือตู้จำหน่ายสินค้าค่ะอาจเป็นการเข้าข่ายการเล่นการพนันนะคะหรือสนับสนุนให้มีการเล่นพนันได้ค่ะนอกจากท่านจะไม่ได้รับสลากฉบับจริงไว้ในครอบ
มัน เลขมันบ่ 3 8 นี่ก็มี
อยู่นำกันกับ
ครองนะคะส่งผลให้เมื่อถูกรางวัลจะไม่สามารถขึ้นเงินรางวัลได้ค่ะ
บ่มีดอก คนตัว
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากคุณสุริยาวงศ์ธนีค่ะรองผู้อำนวย
นี่ล่ะคนนี้นะเถอะ
โอ้สอง
การฝ่ายบริหารรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการองค์การสุรากรมสรรพสามิตนะคะจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ1หลักค่ะว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังนะคะแล้วนำลูกบอล
มันจะมือปอก ไปหาใส่หน้ากิน
พ่อใหญ่วิน
หมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ
เลขศูนย์ตัวออกอยู่กับตัดให้
ท่านประธานเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วค่ะได้หมายเลข4ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยนะคะผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะคุณโสพลพิมพ์ปราโมทผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบโครงการขนาดใหญ่
นี่เนาะ 48 เออ เอา ล่างมันมาบนถึง
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ ได้ลูกบอลประจำหลักร้อยค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลข5ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบนะคะเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะคุณธนรสขันธสรเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษส่วนงานนิติการสำนักงานสอบสวนและนิติการค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
ไปกับไป
<laughs>
มันเป็น แบบมัน
ได้หมายเลขประจำหลักสิบนะคะ
นี่ก็แบบ
ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลข6ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยค่ะ
นี่ อื
ดร.
ม
นำโชคโสมาภาค่ะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการนวัตกรรมแห่งชาติสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป ได้ลูกบอลประจำหลักหน่วยค่ะ
ดูที่
ท่านประธานได้เสี่ยงหยิบลูกบอลขึ้นมาใหม่แล้วนะคะได้หมายเลข1ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนคุณเจนวิทย์มุสิกรัตน์ค่ะรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายงานบัญชีและการเงินบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนค่ะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
สี่เก้า อืม ออกด้วยกัน ล่างนี่
ได้ลูกบอลประจำหลักแสนค่ะ
อืม
ท่านประธานกรรมการได้เสี่ยงหยิบเครื่องหมายแล้วนะคะได้หมายเลข3ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักพันเป็นผู้แทนภาคประชาชนค่ะคุณรังสีมาวงบางชวนข้าราชการบำนาญนะคะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
นี่ มันออกนี่ โอ้ยมันจะไปถูกหลายเลยทุกคน ไปบุญเด้อ
ได้ลูกบอลประจำหลักพันนะคะและ ท่านสุดท้ายนะคะกรรมการออกรางวัลหมายเลข 2 ค่ะ
มันก็หาเพื่อมันติดไป
เป็นผู้แทนกรรมการออกรางวัลหมายเลข2นะคะประจำหลักหมื่นค่ะผู้แทนกระทรวงการคลังนะคะคุณสิริวัลอินไทยวงศ์ค่ะผู้อำนวยการสำนักบริหารทรัพยากรบุคคลสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังค่ะจะเปิดช่องเรียกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
ยังยิ้มไปเลย
เอาเส้นรถบินไกลมา
บ่ แต่มันบ่หาแปด คนถือหลายๆเด้
ได้ลูกบอลประจำหลักหมื่นค่ะ
อ
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านได้เสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่ 1งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 เลขที่ออก
17
174 629
174
29
174 629
629
29
ฟังอีกครั้งค่ะ
29 เห็นว่าพระเยซู
พระเอก
รางวัลที่
ตรงๆ
พระเอก
1งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช
พระเอกเบิ่งดู
29
2569 เลขที่ออก
โอ้ไปต่อไปต่อ
โตเน้น
เอา
ไปต่อได้
174629 โดยที่รางวัลที่ 1 มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่
174
1 จำนวน 2 รางวัลค่ะ เลขที่ถูกรางวัลคือ
629
บอกหลายถูกหลาย
174628 174628 และ
ถึงลายอยู่29 เอา
สองเก้าเส้นรุ่นก็คือ
174630
29เส้นรุ่นก็มี
นะ
174630
โอ้บ่บ่ง
กินนะสิ
สำหรับผลรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข
เอาพี่น้อง เป็นยังไงเนาะ
3 หลักนะคะซึ่งมาจากผลรางวัลที่
บอกมาแล้วนะ
เป็นจังไดพี่น้องเป็นจังได
1และรางวัลเลขท้าย
โศกหมานกันบ่เนาะนะครับ
2 ตัวของสลากกินแบ่งรัฐบาล 6 หลักงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์
โศกหมานข้างอ่อนบ่เนาะพี่น้องเอาแสดงความดีใจกับผู้ที่ ถูกรางวัลเด้อนะครับเอา โศกหมานอ่อนบ่เนาะพี่น้อง เอาตามกันต่อนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับคนที่พลาดรางวัลนะครับ ตามกันต่องวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกๆท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับถ่ายคลิปก็ขอ ลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ออกหยัง
29 กับ 48
ป๊าด29บักเต้ย